สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับรายการ VK Channel ได้อยู่กับเกม Little Nightmares part ที่ 2 แล้วนะครับ ไปพาน้องหกของเราไปประจนภัยกันต่อนะครับ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เรื่องเสียงคีย์บอร์ดนะครับ เพราะว่าผมจนปัญญาจริงๆคือซื้อคีย์บอร์ดสวิตช์ดีมาไงซื้อแบบไม่ใช่สวิตช์ดีเขาเรียกว่า blue switch เสียงมันจะดังหน่อย แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะครับ ไปเรามาเริ่มเกมเลยดีกว่า คือไงอะเราโดดลงไปได้ปะโดดไป ฟิว เอ้านึกว่าให้โดดลงไปปะโถเอ้ย เริ่มใหม่เหรอ เฮ้ย เอ้า เริ่มใหม่เฉย อ่ะ มีปิง โอ้ปิดไฟแล้วเจออาจจะปิงค่ะ มันมาเริ่มตรงเนี้ย เอาเฉย หรือว่าถูกแล้ว หรือว่าเราต้องลงมาถูกแล้ว แล้วทีนี้เราก็ต้องหลบปลิงใช่ไหม โอเค ไม่รู้อะเนี่ยปิงมันเยอะยิงมันเยอะจัดจัด นี่กระโดดจุกกระโดดหลบ ออกก่อนวิ่งออกก่อน คือภารกิจเราคือปิดไฟเพื่อเราออกตรงนี้แหละ ค่อยๆออก ไป อุ้ย อุ้ยตกใจ แล้วต้องผ่านดวงตาเมดูซ่า จะบอกว่าเราต้องวิ่งตามรถเข็นนั่นน่ะ ค่อยๆไป ค่อยๆไปเอาโอ้ย ทันไหมได้อยู่ โอ้โหดวงตากระจอก สู้เราไม่ได้เราเก่งแบบเหนือขั้น เนี่ยมันใหญ่มากเลยนะที่เนี่ย โอ้ยตก แล้วคือเราจะล่วงเหรอ ใช่เราล่วง อ้าว หรือว่าเราต้องรีบวิ่งไปวะ คือต่อจากตรง โอเค เราผ่านมาได้แล้ว โอ้คือตรงเนี้ยเราต้องรีบวิ่ง เพราะว่าตรงกลางนะมันจะสั่นแล้วเรากดวิ่งไปเลย โอเคได้อยู่ เราขึ้นนี่ปะ ปึ๊บโอเครอดถือว่ารอดถือว่ารอด เอาประตูปิดอีกแล้ว อันนี้คือมันมืด มันมืดแบบมืดตึ๊บ เฮ้ย เสียงอะไรประตูเปิดประตูเปิด ประตูเปิดทำไมอะ เขามีโนมอ๋อน้องโนมน้องโนม หาน้องโนมกัน น้องโนมกี่ตัว 3-4 ตัว เฮ้ยเฮ้ยรอด้วย ปลดล็อกเราสำเร็จ The Prison อ่าฮะ ยังไงต่อ เราตามน้องมาแล้วก็เจอกับทาง ข้างหน้า <laughs> ทางข้างหน้าไปเราขึ้นตามบันไดนี้ไป เราวิ่งให้ถูกเลนด้วยนะ <laughs> ไม่ถูกเลนล่วงแน่ อือฮึเป็นบันได มันจะพังใช่ไหมอะสนิมกินทั้งแถบ เนี่ยมีรอยหักด้วยเนี่ย อันนี้ขึ้นไปได้นะครับตรงนี้เราขึ้นไปก่อนไหม คือมันมีอะไร เพราะตรงนั้นไปได้อะ ตรงนี้มีประตู แล้วก็มีไฟแช็กไฟแช็กมีอยู่แล้วขอดูก่อนนะมันมีอะไร ไม่มีอะไร นี่เรากระโดดเปิดได้ไหมกระโดดก็ ไม่ถึง ข้างบนสุดอะ ข้างบนสุดมีช่อง ให้ไปต่องั้นเราไปที่ประตูข้างล่างก่อนมา เฮ้ยไปผมกดกระโดดแล้วมันไม่อ๋อนี่ไง โอเคอุ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงใจเย็น นี่มาดูช่องนี้ก่อนมันคืออะไร เหมือนเป็นห้องเฮ้ยนี่เฮ้ยนี่มีนม ด้วย น้อง น้องอยู่ในตู้เสื้อผ้าแน่เลย ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยหรือว่าใช่วะ เหมือนตู้เสื้อผ้ามันมีทางไปต่ออะมันเป็นแสงอะ ลองมาดูลองไปดู ไม่ใช่ดัน จะเข้าไม่ใช่ดันออก เออ เดี๋ยวสิมีจริงปะ ไงอะเนี่ยมันมีทางห้องไปต่ออะมันไปยังไง ดูได้ป่ะแป๊บหนึ่งอะขอมองอะ เนี่ยมันเป็นห้องอะ เหมือนเป็นทางอะต้องดันไปปะ หรือว่า น่าจะต้อง ดันไป ทำอะไรไม่ได้เลยหรือว่าต้องเก้าอี้วะ มีเก้าอี้เห็นปะ เอ้ยอ๋อ นี่ เออมีแผบที่พื้นเก้าอี้จริงด้วย ลากลากนี่ลากมันมา เราก็ไม่ค่อยได้สังเกตไง แปะเรียบร้อยเอ้ยมันลื่นเหรอพื้นมันลื่นเหรอ พื้นมันลื่น อันนี้คือ มีประตูมี นี่ไงน้อง น้องรอด้วย น้องไปไหน น้องหายไปแล้ว อ๋อ ไปแล้วเปิดกดปุ่มได้ปะ ห้องกล้องเหรอ อ่ะมีโนมสองตัว อะไรอะ ลูกเรือแน่เลย อันนี้เหมือนเป็นแบบเหมือนโถงอะเนาะ เอ๊ะ คุ้นๆอะเหมือนคนที่เห็นในความฝันปะ หรือเปล่า มีตุ๊กตาแล้วก็กระจกแตก เออ แล้วน้องอะ น้องหายไปแล้ว หาน้องก่อนแป๊บนึงนะ เอ๊ะน้องหายไปแล้วอะหรือน้องออกไปข้างนอกแล้วอะน่าจะออกไปข้างนอกแล้วมั้งเหมือนเป็นห้องกล้องอะไรสักอย่าง อ้าวน้องหายไปเลย ไหนวะหาก่อนแป๊บนึง โอเค หายไปแล้วก็ช่างมันแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนต่อนะครับ ไป ออกกันเลย นี่ไงอ๋อน้องคนนี้ วิ่งตามไปวิ่งตามไป อยู่นี่ปะเนี่ย นี่ไงน้องมานั่งหนาวนี่ กอดหน่อย ขอกอดหน่อย เราได้กอดน้องไงเราอุ่นใจตามมาลูก น้องน้องวิ่งตามน้องวิ่งตาม น้องขึ้นบันไดไม่เป็นอีกไม่เป็นไร เจอกันน้อง พี่หกไปแล้วพี่หกไปแล้ว กระโดดไป เอ้ยกระโดดก็ มับเขาให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงน้องน้องเต็มน้องเต็มเลย นี่มันจะเป็นห้องน้ำหรือว่าห้องอะไรอ่ะ โอ้ประตูลับ มันดูไงก็ไม่ใช่ประตูลับอ่ะ ต้องหาอะไรมา เป็นตัวแบบยืนนี่ได้ปะ โหน้องก็แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยลากกระเป๋าไปเบลอ ปึ๊บแล้วก็ดัน กระโดด กระโดดไป อ๋อมันเป็นเตียง แล้วเตียงมันทำไมอ่ะ อ๋อมาปีนบันไดเดี๋ยวบอกน้ำมองก่อน เฮ้ยนี่ไงหน้าลูฟี่อ่ะนี่นี่นี่เห็นปะ นี่นี่เห็นปะประมาณทางซ้ายซ้ายเห็นไหม หน้าลูฟี่แสดงว่านี่เป็นห้องของลูฟี่เหรอ ห้องของลูฟี่กระโดดเราไปบุกห้อง เอากระโดดเกาะ ปีน ค่อยๆปีนนะลูก งอดแงดงอดแงดอยู่นะ แล้วไงต่อ โหนเหรอ ใช่เราต้องโหน โอ้ อ้าว แตก ตายแล้ว โอ้ดีแล้วเกิดห้องนี้ เมื่อกี้เห็นน้องโนมอ่ะ เราปีนนี้ได้ปะ ไม่ได้ ดันกระเป๋า เมื่อกี้เหมือนก้มไปเก็บอะไรได้อะ ดัน ดันเข้าไป ก็ วิ่ง กระโดดอ๋อแสดงว่านี่ไม่ใช่ประตูลับอะดิ เอาเราก็นึกว่าประตูลับวิ่งกระโดดเกาะไม่ถึงต้องลากเข้ามาอีก ต้องลากเข้ามาอีก เฮ้ย ได้ใช้เล่นเยอะๆน้องพลังงานหมดน้องจะหิวปะ เออ แต่น้องทำอะไรเยอะขนาดนี้นะแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงนี่ก็ถือว่าแปลกมากๆกันนะเนี่ย แต่ส่วนใหญ่บนเรือจะมีเด็กแล้วก็มีลูตอนแกเห็นว่ามีคนลุงคนเนี้ยลูฟี่ลุงลูฟี่ มีน้องโนมแล้วก็มีผู้หญิงในความฝันเราที่เห็นในรูปที่เห็นในกล้องเมื่อกี้ ซึ่ง เอ้ยนี่มีกุญแจนี่ เออหรือว่าเราจะเก็บกุญแจไม่ต้องโหนวะ อาจจะใช่ อาจจะใช่นะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว เราลงไปหยิบกุญแจตรงนั้นได้ปะ หรือเราก็ต้องโดด หรือเราอะต้องโดดไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็ไปเอากุญแจ ประมาณนี้ปะ โอเคขาไม่หัก แล้วก็ลงตรงนี้เอากุญแจ ไม่ใช่หยิบกุญแจ ไม่ใช่ เอ้า เอาเอ้ย ไปปีนอย่างนี้ได้แสดงว่าเราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนนะเด็กตรงนั้นน่ะกองทิชชู่ โอ้โหเกือบล่วงเกือบล่วงเนี่ยเป็นตุ๊กตานี่อีกแล้วอะ โยนทิ้งอะเด็กมันเด็กมีปัญหาเลย แสดงว่าไม่ใช่เราต้องไปเอานั่นจริงด้วยไอ้เรียกว่าอะไรวะเกาะตรงข้างบนเนี่ย ผมจะพยายามกระโดดให้ได้ก็แล้วกัน กะไต ไตแบบสไปเดอร์แมน ฮึบ วิ่ง อึ๊บ เออ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค เดี๋ยวขอลองมองแมปก่อนนะ ข้างบน รู้ว่าเราต้องมาตรงนั้นเราต้องไปฝั่งเนี้ย เรา ตรงนี้มันดันได้อะ เราต้องกุญแจจริงด้วย โอ้โหกูโง่ต้องนาน อ้าวโง่ต้องนาน คือให้เอากุญแจ จากบนนั้นอะไปไขเพราะว่าถ้ามันดันได้เราก็นึกว่าต้องห้อยแบบไอ้โคมไฟนั้นอะ แล้วแบบ โอ้โหเราไม่ดูให้ดีเองเนาะ ขอโทษด้วยนะครับพอดีแนวเกมที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน ใช่เกมมันภาคแรกอะเนาะ puzzle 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 อะไร puzzle เราต้องเอากุญแจ โอเคไม่ใช่เกาะโคมไฟ เราก็นึกว่าทางนั้นไม่มีทางไปต่อสินะ โดดลงมานี่ ขาไม่หักกันนั่นน่ะมันแก๊ปเลย ค่อยลงนะถือไว้ ถือไว้ โยนมาก่อน เอ้ยคุย ไม่มีอีแตะมีแตะเอาแตะมาเครื่องอ่ะ เอาอีแตะมา เควียง ไปไปต่อต่อ วิ่งไปวิ่งไป เควียงได้ไหม ไม่ถึง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยิบ จะหยิบ หยิบหยิบ นั่น หยิบ เออ คว้างขึ้นไป นั่นมันล่วงอ่ะ คว้างขึ้นเออ ไขกุญแจไขกุญแจ <laughs> จะเคลี้ยงทำไมเราลูก <laughs> เอ้ยไข เออ ไขดัน เอากุญแจไปด้วย โอ้ยติดกุญแจ เอ้ยงุนงานไว้งุนงาน น้องโกรธ เรียบร้อยตรงนี้มีตุ๊กตาหมี เฮ้ยอ๋อปลา เอ๊ะ โอ้ดัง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 เรียกลิฟต์เหรอ ลิฟต์เปิดแล้วจ้า อุ้ยมีให้ซ่อนตัวด้วยอะ คือต้องเอาหาอะไรมาปาใช่ปะ ที่หมีตัวเมื่อกี้ไหนวะ นี่ไม่ใช่พี่หมีลิงลิงลิงตีฉาบ น้องเอาด้วย มีที่ให้ซ่อน ไม่แขวกูต้องซ่อนแน่ๆซ่อนก่อนเลยแล้วกัน ผมนี่ซ่อนเลย มีอะไรปะเนี่ยอุ้ยมีนม เห็นไหมเมื่อกี้ มีอะไรไหมอ่ะ เก่ง ออดแอดออดแอดอยู่เนี่ยกลัวลุงลูฟี่อ่ะ มีหนูเต็มเลย ยังมีปิงอีกปะเนี่ย อุ้ยน้องหิวอีกแล้ว น้องหิวอ่ะ อย่างนี้ไปโดนพัดลมปั่นได้แน่ โอ้หิว ใช้พลังงานเยอะไง <laughs> เราพาน้องใช้พลังงานเยอะเฮ้ยหนู จุดไฟก่อนจุดไฟก่อนจุดไฟได้ปะ เออ ได้สว่างสว่าง ไปหาโอ้ย โอ้ หิวมากอะดูจากสภาพแล้ว หาอะไรกินไหมแต่นี้มีอะไรกินไหม โอ้ยมีหนูซากหนูอะ เฮ้ยมีเนื้อ แต่มันอยู่ในกรง เข้าไปต้องโดนแน่แต่ไม่ไหวน้องหิวมากอะ เข้าไปน้องกิน โดนขังแน่ ออกมาได้ปะคัตซีนอีก นั่นไง ล่อกูมึงล่อกูแล้วอีลุงคนนั้น โดนขังอ่ะ อ้ามือยาว ลูฟี่ ลุงลูฟี่นะครับ ตื่นได้แล้วน้องหก น้องหกตื่นได้แล้ว ตอนนี้โอ้โหตัวสูงเท่ากรงเลยเหมือนมีเด็กโดนลากไปแล้วเราทำอะไรได้บ้างอะ นี่ค่อยๆค่อยๆไปค่อยเรียกว่าเด็กฉลาด ชาติจะเลย ไปเร็ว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 เดี๋ยวลุงเขารู้ หนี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  หนียังไงอะ ข้างล่างมีอะไรปะข้างล่างมีหิว แล้วจะไปยังไงวะ โคมไฟเป็นเซฟเหรอ แล้วจะไปยังไงอ่ะตรงนั้นเป็นประตูเราต้องเข้าไปข้างใน ข้างในก็ต้องเจอกับไอ้ลุงคนนั้นดิ ใช่ปะ ดันได้ปะ ไม่ได้ แล้วไปไงต่อ ปีน ได้ปะ ปีนได้ ยังไงข้างบน มีเชือกอะ แล้วไงต่อแป๊บหนึ่งนะ เรามองให้ทั่ว มีท่อ เราต้องข้างบนนี่ ข้างบนนี่กระโดดเกาะได้ไหม กระโดดเกาะไม่ได้ ยังโดดเป็นสไปเดอร์แมนเลย คือเราดันได้ปะ แล้วดันได้กรงของใครอ่ะ เปิดให้เขาออกแล้วได้อ่ะ อ๋อมันโดดเกาะเชือกนี้ได้เลย ถึงปะ ไม่ถึงเอาหน่อย เงย เอ้ย เอ้าเอ้ยเมื่อกี้ยังถึงอยู่เลยวะ กระโดดเกาะ แล้วก็กดชิปวิ่งกระโดด ไม่ได้สักทีแป๊บหนึ่งนะสักครู่นะครับเฮ้ย ไม่ได้ที เรื่องมันโคงเคงหรือ ใช่มันโคงเคง แล้วมันต้องกะจังหวะแบบ ให้มันถึงอะ เหวี่ยงตัว กระโดดไปวิ่ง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 สไลด์ออก โอเค กว่าจะผ่านนะเนี่ย แล้วเนี่ย มีท่อ มีท่อมีข้างบน มีรู ปีนช่องนี้ได้ปะ นี่ไง ตึ๊บ โอ้ มันออดแอดออดแอด ค่อยๆออกไปลอดช่องไปลอดช่องอุ๊บนี่ไงผ่านมาอีกห้องแล้วจะเจอลุงลูฟี่ไหมเนี่ย โอ้ หาของอยู่ไหน ค่อยๆไป อ้า ขอโทษแล้วไงอ่ะคือค่อยๆย่องไปเงี้ย ไปถึงนะไปถึงนะโอเคโอเคโอเค ว้ายมันมามันมามัน เออ เชียร์แล้วไงเชียร์แล้วไงวิ่งเร็วลูก วิ่งเร็ว ไอ้เหี้ยติดลู ติดลู ผมว่าต้องวิ่งวิ่งไปเลยแบบ วิ่งอ่ะเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยว เอ้ย ไม่ทัน ก็ถ้าเขาไม่ทำอะไรเราก็แค่จับเราอะนะ เราวิ่งมันวิ่งไม่ตรงช่องวิ่งเข้าร่องไม่ทัน <laughs> เอาใหม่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  speedrun แหละ ค่อยๆไปค่อยๆไปรอเขาคว้าเด็กก่อน คว้าเด็กปุ๊บ เราอัดไปเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะจังหวะนี้เราวิ่งด้วยความเร็วสูงแบบสูงมาก สูงมาก ไปแล้ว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 ไงต่อวะ หลบก่อน โอเคเขากลับไปแล้ว ใช่ปะ เขากลับไปแล้วใช่ปะ ตรงนี้มีคันโยกอะ ค่อยเสียบ โอ้ดังจัด วิ่งเร็ว โอ้ยเกือบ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  อยู่ในท่อครับ ตอนนี้หนีออก อุ้ยตามอยู่ข้างบนปะเนี่ยแก เราอยู่ในท่อนะครับ ตอนนี้ คือตอนนี้เราโดนพี่ลูฟี่ไล่ล่าแล้ว เพราะว่า แต่เขาอะน่าจะตาบอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาว่าจมูกดีอะไรดีหมดเลยนะ พวกจมูก หูดี คือแค่ทำของตกนิดนึงก็ อันนี้อะไรอะดงรองเท้าเหรอ โอเค save ไป โอเคแป๊บนึงอธิบายก่อน ลุงคนเมื่อกี้ ลุงลูฟี่เนี่ย แขนเขายาว ใช่ แต่เขาเหมือนปิดตาไว้ เหมือนตาจะตาบอด หรือเปล่า แต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย จมูกเขาดีมากกันนะ ฟุตฟิตฟุตฟิตวิ่งตามมาเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ย แล้วก็อีกอันนึงก็คือ เสียงหูเขาน่าจะดี เพราะว่าไอ้คันโยกอะ 2รอบเลยนะ ที่ผมทำวางไว้อะ แล้วแบบเขาก็แบบฮึดฮัดฮึดฮัดมาเดียว อันนี้คืออะไรอะ ดงรองเท้า แต่ไม่เป็นไร part ต่อไปก็แล้วกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ Little Nightmares part ที่2 ไปแล้วครับ สวัสดีครับ